ข้าคือเอ็มพลอปาปาจี สวัสดีครับทุกคน ในกลุ่มก็วันนี้คนครับวันนี้เนี่ยมีรายการคอนคอนสตูดิโอ ดู ทุกคนครับวันนี้เนี่ยอยู่ในรายการชื่อว่า สองสิ่งวิเคราะห์อ้าวฮู ลายแซมโบ บู ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ผมในส่วนของ ทุกคนเคยกินนี่ไหมครับขนมปังเออขนมปัง กินได้เปล่าขนมปังอ่ะขนมปังแบบที่มันเป็นแบบ มีขนมปังปิ้งขนมปังแบบธรรมดาแบบ ไม่ได้ปิ้งอ่ะไม่ใช่ผมนาพูดถึงความแตกต่างระหว่างขนมปังปิ้งกับขนมปังธรรมดา วู้ มากินแล้วผมไอ้ก็เป็นขนมปังปิ้งผม ได้ทำการเตรียมมาแล้วผมก็ นี่คือขนมปังปิ้งครับผม สีค่อนข้างจะเหลือง เหลืองจังเลยนี่คือรายการ เอ เอส เอ็ม อาร์ ผมจะเริ่มชิมส่วนของ ขนมปังปิ้งก่อนนะครับแล้วค่อยไปชิมส่วนขนมปังธรรมดานะผมว่า จะบอกความแตกต่างมันว่ามันเป็นยังไงไง นี่แข็งมันมันแข็งมากเลยนะ เชี่ยเละเลยไม่เป็นไรครับผมผมมีอีกอันนึงเออ ส่วนอันนี้ผมก็เป็นขนมปังที่มันก็นุ่มๆนะ เนื้อ ทุกคนครับผมจะมีข้อส่วนของเนื้อก่อนนะครับเนื้อเนี่ยของขนมปังธรรมดาผมมันจะมีความนุ่มๆครับผมมีอย่างเงี้ย แบบกากๆหน่อย แต่ส่วนของขนมปังปิ้งครับผมมีความแข็งเพราะผมแบบเขย่ามันใช่ไหม มันก็จะอยู่ในรูปทรงเดิมแต่ผมค่อยเขย่าแล้วแรงๆ มันก็จะขาดผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ความแตกต่างก็รู้แล้วนะว่าความแข็งแกร่งเนี่ยอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันก็ ขนมปังปิ้งครับผม มันแข็งแกร่งกว่า เพราะมันคือเขามันคือของแข็งยังไงล่ะนี่ของแข็งของแข็ง ของแข็งต้องแข็งแกร่งทุกอันเลยเหรอวะก็ไม่รู้ ผมจะเริ่มกินส่วนของ ปังปิ้งกันนะครับผมมา อืมเย้ อืม อืมอืม กล้องกู กล้องเอียงเฉยโอ๊ย โอ๊ย นู่นครับชอบมาแบบ มีความกรอบครับผม อืมแล้วก็ กรอบนอกนุ่มในครับผม นี่แหละขนมปังปิ้งครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ขนมปังธรรมดาล่ะครับมันจะเป็นยังไงลองชิมดูก่อนครับ ขนมปังธรรมดาผมรสชาติก็แบบ นุ่มข้างในข้างนอกครับผม ไม่มันมันไม่ได้ค่อยกรอบมากหรอกมันมีความมันมีความนุ่มครับผมก็มีความละมุนลิ้นนะครับผม นี่คือรสชาติของขนมปังธรรมดาครับผม ส่วนขนมปังปิ้งก็มีความ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ถ้าถ้าผมจะแนะนำนะครับว่าเราควรจะกินอะไร ตุ้มบอกว่าจะกินอะไรเหรอ ไม่ไม่ไม่มันไม่มีกฎตั้งตัว อันนี้มีกฎตั้งตัวยังไงล่ะ กฎตั้งตัวมันไม่มีหรอกนะ แล้วแต่มึงจะชอบมึงกินอะไรก็กินไปเลย <laughs> กินอะไรก็กินไปเลย เย็นน้ำ เอายังมีน้ำนี่อยู่อ่ะกูลืมไป ต้องครับก็ ถ้าผมจะสรุปนะว่าอันไหนเนี่ย มันแตกมันอร่อยกว่ากัน บอกได้คำเดียวว่า มันอยู่ที่รสนิยมครับผม แต่ผมเนี่ยชอบกินแบบขนมปังแบบ กรอบครับผมผมผมก็จะกินแบบขนมปังปิ้งนะครับผม ส่วนถ้าใครชอบแบบนุ่มๆนะผมก็นุ่มข้างในข้างนอกก็ อย่างนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบอีกนิดนึงนะครับผมส่วนขนาดน้ำหนักครับผมน้ำหนักเนี่ยขนมขนมขนมปังปิ้งครับผมขนมปังปิ้งเนี่ย มันมีความหนักมากกว่าขนมปังธรรมดาผมเพราะว่าขนมปังปิ้งเนี่ยมันจะมีความกรอบครับแล้วทำให้เราเราจับมันรู้สึกว่ามันจะหนักไง แต่พอเราจับขนมปังธรรมดาผมมันก็จะดูแบบอืมไม่มีชีวิตชีวามันจะตายนะอ่า ก็ตาย ที่บอกแล้วผมขนมปังตายแล้วครับ ก็คลิปนี้ครับผม ไม่เร็วชิบหาย คลิปวิดีโอนี้เนี่ยคงจะจบลงแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ